สวัสดีครับ ผมแพป Open Road วันนี้มีรถ BMW สามสองศูนย์ดี เครื่องยนต์ดีเซลมาแนะนำกันนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ตัวรถเป็นสีดำ เป็นโฉม เอส สามสิบ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ดีเซล Twin Power Turbo นะครับ คันนี้เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็อะไหล่ไม่แพงหาง่าย สามารถซ่อมบำรุงได้ง่ายครับ เมื่อชำรุด แล้วก็รถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ ด้านหน้าหรือรอบคันไม่เคยมีอุบัติเหตุ ดูจากหัวน็อตทุกตัวได้เลย จะด้านซ้ายด้านขวา หรือว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยผ่านการถอดมาครับ นี่ นี่ อ่า สวยมากๆรถคันนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันภายในตัวรถกันครับ
ปิดค่ะปิดเลย
ครับคันนี้ด้านในนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าตัวรถภายในจะเป็นสีเบจนะครับ เบาะด้านหน้าสามารถเมมได้สองระดับฝั่งคนขับนะครับ สามารถปรับได้ปกติใช้งานได้ปกติ ครับในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย หุ้มหนังสามก้านนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction มีทั้งปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและปุ่ม cruise control นะฮะสามารถใช้งานได้ปกติ แล้วก็ยังมีปุ่ม iDrive เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งาน ครับผมแล้วก็มี Navigator ใช้นำทางในการขับขี่นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีสัญญาณกะระยะในการถอยจอดด้วยนะครับ นี่จะเป็นสัญญาณกะระยะทางด้านหลังและด้านหน้าครับ นี่ก็จะเป็นโหมด Eco Pro นะครับ แล้วก็จะมีโหมด Comfort และก็โหมด Sport ที่จะดึงความสามารถของรถมาใช้ทั้งหมดนะครับ ครับคันนี้ก็จะเป็นแอร์แยกปรับอิสระซ้ายขวาเลยนะครับคันนี้ โอเค และก็มีม่านหลังปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรถดีๆนะครับที่ผมอยากจะแนะนำทั้งดูเท่มีสไตล์แล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับ ก็ลูกค้าคนไหนต้องการสนใจเข้ามาดูรถสามารถเข้ามาดูได้ที่ Open Road เลยนะครับของเราอยู่ ถนนกาญจนาตรงข้ามกับปั๊มปตทเยื้องๆสมาคมชาวปากใต้นะครับแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ